ศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง จังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนว่ามีผู้ก่อเหตุขับรถยนต์เก๋งสีแดงไม่ทราบหมายเลขทะเบียน ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าจำนวนหลายนัด บริเวณปากซอยสามหาดจอมเทียนใกล้กับสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ในที่เกิดเหตุพบนายประพันธ์พิมพาอายุ สามสิบสอง ปีพร้อมกับแฟนสาว ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ พร้อมเล่าให้ฟังออกมาหาอะไรทานบริเวณริมชายหาดจอมเทียน เมื่อขับรถมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ คนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่บริเวณปากซอยสามจอมเทียนได้บอกว่านั่งรอลูกค้าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด จังหวะนั้นกำลังนั่งหันหลังให้ถนนด้วยความตกใจจึงรีบก้มหมอบลงพื้น ไม่เห็นรถของผู้ก่อเหตุ เบื้องต้นตำรวจชุดสืบสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้ลงพื้นที่ ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ เพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
อาวุธปืนนะครับ
เสียงปืนอยู่แล้ว
เห็นป้ายทะเบียน อ๋อจะเป็นนิสสันมาร์คสีแดงเลย
น่าจะประมาณนะลองไล่กล้องดูอีกที
ตอนแรกอะเราไม่รู้ แต่แฟนเขาอะเขาจะรู้ว่าเนี่ยมันเป็นของเสียงปืนมั้ง อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมตอนเขาชักปืนออกมา
ไม่ ไม่ ไม่เห็น เพราะว่าเราคน คนซ้อน เราไม่ได้โฟกัสถนน เรามองข้างทาง
ยิงกี่นัดอะพี่
อืม เรา เราจำไม่ได้อะ
ได้ยิงกี่ทีอะ
ใช่ เขาตรงสวนกันน่ะทีหนึ่ง
ครับ
ตรง ตรงนี้แหละ
พี่ขี่รถมาครับ
ขี่มอไซค์เหรอ
ใช่ ขี่มอไซค์คันนี้อะสวนสวนกัน
แล้วเขาอะครับ
เขาขับรถ รถ รถเก๋ง แต่ไม่รู้อะไร แต่ว่าเห็นแฟนบอกว่าเป็น ไม่ Yaris ก็ March อะค่ะ
แล้วเคยรู้จักกับคนที่ยิงไหมครับ
ไม่รู้ เพราะว่าปก
แล้วแฟนแฟนพี่อยู่ไหนครับ
ไปกับสายตรวจที่ไป นี้ปกติแฟนเขาไม่ค่อยอยู่ที่ประเทศไทย
สถานที่อยู่ไหนครับ
เขาไม่มีศัตรูอยู่แล้ว
ชาวต่างชาตินะครับ
ไม่ ๆ ๆ เป็นคนไทยแหละ แต่ว่าเขาไปทำงานที่ต่างประเทศไง
อ๋อ
นาน ๆ เขาจะกลับมาที เขาไม่มีอยู่แล้ว
อันนี้พี่ตกใจอะครับเนี่ย
คือมัน มันกระชั้นชิดน่ะ มัน เรากลัว เราอยากกลับบ้าน
ก็จอดซื้อขนมอยู่อยู่ดีๆเป็นไงพี่ ตอนแรกตั้งแต่แรกตอนเห็นนะ
ผมก็ตกใจนะ ก็ได้ยินเสียงปืนแล้วก็วน
หลายนัดเลยพี่
ตับหนึ่งอ่ะ
ก็คือยิงปุ้ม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 เลยแล้วก็ขี่รถหนีไปเลย
ก็เขาก็ไปของเขาแหละผมก็ไปของผม
อ๋ออยู่ดีก็จอดรถยิงเลย
มันขับแหละแล้วมันยิงไง
อ๋อขับแล้วยิงเลย
ใช่ใช่
ประมาณซอยไหนไม่รู้พี่
สองร้อยเมตรเนี่ยตรงหน้าร้านข้าวเนี่ย
ซอยสามอ่ะนะ
ผมไม่รู้ซอยไหน
ห่างเขาไม่กลัวเลยสองร้อยเมตรใกล้ๆโรงพักเลยไม่กลัวเลย ขี่รถเก๋งมายิงเลย
ผมก็นั่งอยู่อย่างนี้เห็นเสียงรถมันผ่านไปก็ปั้งปั้งผมก็ตกใจครับโอ้โหผ่าน
แต่เป็นเสียงปืนเลย
ผมว่าชัดชัดชัดเจนอะพี่ถ้าเป็นเสียงท่อรถก็มันต้องตัดอย่างเงี้ยครับ
อ่าถ้าเป็นท่อรถแต่นี่ยิงเสียงปังปังปัง ปังปังเลย
ชัดเจนเลยครับ
เขายิงอยู่
หลายนัดเลย
ช่วงไหนไม่รู้พี่ ที่เขายิงครับ
มันต้องแถวนี้แหละพี่เพราะว่าพี่คนนั้นแกสวนมาพอดีไงสวนสวนกับรถคันนั้นพอดีอ่ะ
เขาขี่มอไซค์เหรอ
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าต้องพี่คนนั้นเขาชัดเจนมากครับ
อ๋อคือพี่นั่งอยู่อย่างนี้แต่ว่าได้ยินแค่เสียงเฉยๆหลาย
ครับ ได้แค่เสียง
อ๋อหันหลังอยู่เหมือนกัน
นัดเลย
ครับ
ตกใจไหมพี่
โอ้โหตกใจครับผม